ครับพี่น้องครับพบกับช่องบาร์เลเวอร์เชียวตอนนี้เราเดินทางมาถึงที่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ โอ้รถบอสเต็นไหม
ถึงที่หมายอย่างปลอดภัย
ถึงที่หมายอย่างปลอดภัยคือจังแจนต่อว่าแล้วพี่น้องครับฮอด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 หมองแล้วอ๋อมีรถตามดักมา เป็นรถของผู้ใดบุ
รถเสด็จแม่ผมนะ
รถเสด็จแม่ผม
รถตามมาแต่บโนแล้วผู้ใด
อุ้ย
นี่
เทวีอุ้ยเวทีเทวีมีเทวีด้วย
คือมีทางขึ้นครับ
เอาก็มันได้แล้วเนาะ
คือยังเจดีย์คือยังถาด
แน่โอ้ย
น้อยเบิ่งดีๆ
อ้าว
ประกอบมาทันแล้ว
โอเค นี่ก็ฮอดโดมแล้ว
และแล้วเราก็มาแล้ว
เขาให้ทายบ่คือโดมเขาให้ทายเทวีบ่เอาเข้ามาในโดมแล้วเอ้าสร้างอีหยังเยอะอยู่นี่
นี่รถบอลนี่นะ
ปาดโธ่สร้างหยัง
จุบดากว่าครับ จุบดากรถบอดว่าเอาเงาะหนึ่ง
เงาะโลจักบาทเงาะโลจักบาท
รถอีหยังอะสีม่วงๆเอาสีฟ้า
เอ้าอันนี้ก็เฮ็ดงามแต่ว่าน่ารักแอบเบลสวัสดีครับพระ
เออ
เอ้านี่ก็สร้างอีกแล้วติโอ้
จอดเลยครับ
จอดข้างหน้านี่แหละต่อดัก
โอ้หรือว่า
จอดักรถตู้คันขาวนี่
จอดดากรถเฮียได้ปะ
บ่หาเขาเจ้าออกหรือบ่ออก มันขันจอดรถ
เฮ็ดอีหยังนี่
ขันถอยดักหลายเที่ยเอาสิล่ะ
เฮ็ดหลายอย่างอยู่ตัวนี้
ไปไปลงไปเมืองตื่นเต้นเลย
สวัสดีครับ
เอาบ่ต้องดับรถเด้อใส่เกียร์เออบ่ต้องดับรถ
เอ้ยมีหยังไหนตื่นเต้นเลย
ไปไปเฝ้าลง
ปลอดภัยครับพี่น้องจะมาคน
โอ้นี่ครับ เรามาถึงแล้วนะ เออสุดยอดแล้วพี่น้องครับ
นี่คือมันที่สองอย่างนี้
อันนี้เฮ็ดหยังบุ อันนี้ก็ลำเพลินโซ อันนี้โซลำเพลิน โอ้แมนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติดหนีไอ้500มาใจายเลย ออกคลิปด้วยนี่
อุ้ยเสียงแต่แม่สูเอ๊ะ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 อย่าเสียงแต่
มึงจะบีบเพื่อหยัง โอ้ยผากเอ้ย
ลาละเลยสนไทยเนี่ยไปเลย
<laughs>
ครับเธอเนี่ยมันก็นะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขนของเว้ยขนของขนของ มันจีลืม ตอนนี้โดมสาวน้อยเราเปลี่ยนไปเยอะมากนะครับ โอ้ยบอกผากเอ้ยกูตกใจเบิดห่วงอาซะแตกที
ว่าเสียงแต่ไม่เอ๊ะ
แม่สวัสดีครับ
เสียง
รถคน
เสียงวะ
เฮ้ย โอ้ my god
ค่ะ
you know
เหยียบตีนกู
โอ้นี่ครับผมรอคือรอครับ นี่ครับ
สะอ่อนน้องคนรองค่ะ
รอใส่ลากอีหลีวะ
ลากดินรวมอุ้ย แม่ไม่อยู่หนูล่าเริง
นี่ครับพี่น้องครับ อันนี้ เป็นหม่องซ้อมดนตรีของสาวน้อย ของซ้อม <coughs> โอ้ยไอพี่น้องขออนุญาตหลายๆนี่ก็ เปลี่ยนแปลงไปหลายเติบครับ โดมสาวน้อยเราเปลี่ยนไปเยอะมาก
เป็นของใหญ่แบบนั้น
ใช่แล้วเป็นห้องใหญ่
เสียงแมวมันเสียงมาแอะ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 เลย
โอ้แหงคือเงาะมึงก็เฮ็ดคือเงาะเนาะบักเงาะเอ้ย
ไปจังไหนมาจังหยังเนี่ย
ไปจังนั้นมาจังหลังไปข้างหน้ามาข้างหลัง
ไปหาอาบน้ำในเบียร์
ขับรถตู้เข้าไปจอดข้างในได้เลยครับ
นี่ป่ะ ขับรถตู้ไปจอดข้างในได้เลยครับ มันจังใกล้ อันยับรถไปจอดข้างในได้เลยครับเพิ่นว่า ที่ว่าไม่ได้ดอก มีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะเลย เอาเบิดไปสูเอาเบิดไปของอะ เอาเบิดไป
นี่เรามีการ
เพราะไอ้ขี้คันน้ำก้นน่ะนะ
ผมยังดอกมาแล้ว
จักละห้าไอ้ไปเที่ยวเฮ็ดจังได๋ ห้าไอ้ไปเที่ยวดิ
มาจะอาบน้ำ
ห้าไอ้ไปเที่ยวเดี๋ยวเอาเฮ็ดจังได๋เอา
ใช่ก็ตื่นเลย
<laughs> ห้าไอ้ไปเที่ยวนี่เฮ็ดจังได๋โอ้ยเนาะ
ไปแล้วครับ
เอาโชคดีไปเดินทางปลอดภัย เพิ่นสร้างห้องหยังเนาะนี่เนาะ เพิ่นคือเฮ็ดคักเฮ็ดแหน่
ทีละคนสมคนสร้างเฮ็ดอยู่ดอก
แต่ก่อนเป็นที่ดินเปล่าๆครับ ตอนนี้บ่รู้บ่มีหอดหมองจอดรถครับ แม่นครับ
คนสื่อชุมชน
อันนี้เทวีลำเพลินโชว์ใช่ไหม มาฮอดโดนเราครับ เอาขึ้นมาฮอดไว้
เอาอีพออันใช่ไปใส่จ้ะ
นอน
นอน นอนตื่นบอก แต่มื้อเช้าคุณติจ้ะ
บ้านเงาะเป็นสิว
แตก
โคตรเจ็บอ่ะ
เอาก็เจ็บตัวสิวไหม
มันเด้อ
สีลามมันสีลามทั่วหน้าบัด
สุกแห้งก่อน มันเหยียบอย่างนี้บอกหา
เงาะเอ้ยเงาะ ใจเย็นเงาะจะเฮ็ดไอ้จังซี่ไอ้ยอมแล้ว <laughs> ทุยบักกูขี้ โอ้ยเด้อ เอาบ่เห็นอีหลีติ
ไปหาอาบน้ำก็ได้
เอา คือบ่ทันได้ไป
พาน้องเตาถ่ายคลิปอยู่ครับ
โอ้
ตอนนี้ไป
เอาบ่ไปหาลำหานอน
เอาถ่ายคลิปอยู่ เห็นว่าถ่ายคลิปอยู่ เห็นบ่นี่ โอ้ เขาหาเงินก่อนจั่งไปหานอน เหลือเวลานอนอีก 2 ชั่วโมงก็ไปต่อมินิคอนเสิร์ต ใหญ่บ่ อ้ายมาเห็นเทื่อแรกก็ตกใจกัน คือว่าสิเฮ็ดน้อยๆ ตั๋วกันตั๋วนี่วะ แต่ว่าใหญ่อีหลี
ส่ำวงใหญ่เลย
แม่น ส่ำวงใหญ่ แม่น
แต่ว่าพากันมาแต่เห็นนั่นนะ
มันจะได้ของ
เพิ่นตั๋วเฮาเด้ บอสโจลาวตั๋วเฮาว่า ผมจะทำวงอีกวงหนึ่ง แต่ว่าไม่ใหญ่เท่าวงใหญ่นะ
อันนี้ส่ำกัน
แต่ว่าเวทีส่ำกัน
ส่ำกันนี่เนาะ
แม่น เวทีส่ำกัน เวทีเครื่องเสียงชุดไฟส่ำกันหมดเลย
แต่ว่าหม่องนี้
แต่ว่าอันหม่องนักดนตรีสูงกว่า
ตกมาบ่ได้เป่าน้ำเลยนี่
เผาเล่นมา
เป่าอยู่แล้ว เป่าน้ำเป่าเล่นนะ
ตกมาบ่ต้องเป่า
เอากดไลค์กดแชร์พี่น้องครับ ฝากให้กำลังใจช่องวานเพื่อนเชียวนะ ฝากคลิปต่อไป คลิปนี้ไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ สวัสดีครับ